ในฐานะที่พวกเราทั้งหลายเป็นเสขบุคคล เป็นบุคคลที่จะยังต้องศึกษาเพื่อละเพื่อเจริญ กิจธุระหน้าที่ที่จะพึงปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมวินัยนี้ ของเรายังไม่สิ้นสุด ทางเดินในวัฏฏะของเรายังไกลอยู่มาก เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเร่งบำเพ็ญเพียรภาวนา จะไปผลัดวันประกันพรุ่งว่าวันหน้าเราจะทำวันโน้นเราจะทำไม่ได้ ชีวิตความเป็นอยู่ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ แต่หากเป็นวินาทีนี้ที่เราพึงกำหนดรู้ในปัจจุบัน ความตายอันเป็น สิ่งที่มีอำนาจเหนือมนุษย์ทั้งหลายย่อมครอบงำเราอยู่ทุกวินาทีทุกลมหายใจ ดูกันแต่เพียงแค่ว่าหายใจเข้าครั้งหนึ่งถ้าไม่ออกมา เราสูดลมเข้าครั้งหนึ่งลมไม่กลับออกมาเราก็ต้องตาย เมื่อลมออกไปแล้วไม่ย้อนกลับเข้ามาอีกเราก็ต้องตาย เพราะฉะนั้นความตายของเรามีอยู่ทุกขณะจิตทุกลมหายใจ สูดลมเข้าทีหนึ่งเป็นความเกิด ปล่อยลมออกทีหนึ่งเป็นความดับ ช่วงว่างระหว่างการสูดลมเข้ากับสูดลมออกอย่าปล่อยลมออกติดต่อกัน ช่วงนั้นเป็นความว่าง ความคิดอ่านที่บังเกิดขึ้นดับไปอยู่ทุกขณะจิต ความคิดนี้เกิดขึ้นเป็นความเกิดความคิดนี้ดับไปเป็นความดับ เมื่อเป็นเช่นนั้น เราจะแน่ใจหรือว่าพรุ่งนี้เราจะมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรประมาทณโอกาสต่อไปนี้ ขอให้ทุกท่านจงพยายามกำหนดจิตทำความสงบ ดูพระไตรลักษณ์ที่เกิดดับอยู่ภายในจิตของตนเอง เมื่อเรา กายกับจิตของเรายังมีความสัมพันธ์กันอยู่ สิ่งใดที่เกิดดับกับกายเราย่อมรู้ สุขเกิดขึ้นเรารู้ทุกข์เกิดขึ้นเรารู้ความสบายเกิดขึ้นเรารู้ความไม่สบาย แต่ความไม่สบายเกิดขึ้นเรารู้ เรามีสุขมีทุกข์สับเปลี่ยนกันไป ความสับเปลี่ยน ระหว่างความสุขและความทุกข์ ซึ่งบังเกิดขึ้น อยู่ไม่หยุดหย่อน ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะกำหนดดูเราจะรู้ความไม่เที่ยงคือการเปลี่ยนแปลงของสภาวะ เมื่อรู้การเปลี่ยนแปลงของสภาวะที่มันไม่เที่ยงมีความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะจิตทุกลมหายใจ เราก็รู้ว่าสิ่งนี้มันทนอยู่กับที่ทรงตัวอยู่ตลอดกาลไม่ได้ เมื่อรู้ความไม่ ทรงตัวอยู่ตลอดกาลของสภาวะนั้นๆไม่ได้ เราก็รู้ทันทีว่า สิ่งนั้นก็ไม่เป็นตัวของตัว เพราะ มันไม่สามารถที่จะดำรงตัวอยู่ได้ตลอดกาล เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีความปรากฏการเกิดขึ้นในเบื้องต้นทรงตัวอยู่ชั่วขณะหนึ่งในที่สุดสลายตัว ลักษณะอย่างนี้เรียกว่าพระไตรลักษณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ทั้งที่เป็นวัตถุธรรม ทั้งที่เป็นนามธรรม ทั้งที่เป็นโลกธรรมทั้งที่เป็นนามธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถ กำหนดรู้ได้โดยจิต สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นสภาวะธรรมเป็นธรรมะโดยธรรมชาติ ธรรมะที่เป็นมาโดยธรรมชาตินั้น เขาย่อมมีกฎตายตัวอยู่เพียงสามอย่าง คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ในโลกนี้ทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกนี้ทั้งสิ่งที่มีชีวิตก็ตามไม่มีชีวิตก็ตาม สิ่งที่มีจิตใจไม่มีจิตใจก็ตามในที่สุดแม้จะเป็นวัตถุซึ่งไร้วิญญาณ ก็ตกอยู่ในกฎธรรมชาติของพระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้นไม่มีสิ่งใดจะหลีกเลี่ยงจากกฎอันนี้ไปได้ ดังนั้นธรรมะที่เราควรจะเรียนรู้ คือธรรมะที่เรียกว่าธรรมชาตินั่นเอง กายกับใจของเราก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ธรรมชาติอันนี้ได้กำเนิดมาจากบิดามารดา ซึ่งมีวิวัฒนาการเจริญเติบโตขึ้นมา ตั้งแต่จุดเล็กๆจนกลายเป็นรูปเป็นร่าง มีอวัยวะครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์ตามแบบของธรรมชาติ เรามีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เราเป็นมาโดยธรรมชาติของการเป็นมนุษย์ โดยธรรมชาติของมนุษย์ต้องเอาฝ่าเท้าเหยียบลงบนพื้นแผ่นดินเอาหัวชี้ฟ้า อันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ ธรรมชาติอันนี้ ก็อยู่ในกฎที่เรียกว่าธรรมะอันเป็นธรรมชาตินั่นเอง ทีนี้ธรรมชาติของมนุษย์ย่อมมีกายกับใจเป็นเครื่องประกอบกัน เรามาศึกษากฎของธรรมชาติ เราอาศัยกายกับใจเป็นหลัก หรือจะเรียกว่าเอากายกับจิตเป็นหลักก็ได้ กายกับจิตแยกจากกันไม่ได้ เพราะถ้ากายปราศจากจิตวิญญาณดวงนี้สิงสถิตอยู่ กายก็ถึงแก่ความตายและสลายตัว จิตวิญญาณดวงนี้ถ้าไม่มีกายก็ทำอะไรไม่เป็น ก็เพียงแต่เป็นนามธาตุอันหนึ่งหรือวิญญาณธาตุอันหนึ่งลอยละล่องอยู่หาที่เกาะไม่ได้ ตราบใดยังหาที่เกาะไม่ได้ยังหาที่เกิดไม่ได้ รูปร่างตนตัวอันเป็นวัตถุธรรมก็ไม่ปรากฏ จิตวิญญาณดวงนี้ก็ต้องล่องลอยไปหาที่เกาะซึ่งแม้แต่บุญกรรมจะซัดพาไปให้ตกที่ไหน บางทีประเหมาะเคราะห์ร้ายก็อาศัยจิตวิญญาณดวงนี้เป็นของกลางกลาง แล้วก็อยู่ในกฎแห่งพระไตรลักษณ์ ถ้ามีเศษบาปยังเหลืออยู่บางทีก็ไปเกาะร่างสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี ทั้งนี้สุดแท้แต่บุญกรรมจะพาให้เป็นไป บางทีก็ดีก็ไปเกิดเป็นร่างมนุษย์เป็นร่างเทวดาอินทร์พรหมหรือเป็นผู้ยิ่งใหญ่บนสวงสวรรค์พระอิศวรนารายณ์เป็นต้น อันนั้นแล้วแต่บุญกรรมจะซัดพาให้เป็นไป ความเป็นไปอย่างที่กล่าวนั้น บางทีเกิดเป็นสัตว์บางทีเกิดเป็นมนุษย์บางทีเกิดเป็นเทวดาบางทีเกิดเป็นอินทร์เป็นพรหมยมยักษ์ บางทีก็มาเกิดเป็นพระเป็นเณร มาเป็นพระเป็นเณรบางครั้งก็มีจิตใจหมั่นขยันลงคำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา บางเวลาก็เกิดขี้เกียจขี้คร้าน ก็ไม่อยากจะมาสวดมนต์ไหว้พระภาวนา สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่ เป็นลักษณะแสดงถึงพระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งนั้น เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอนิจจังทุกขังอนัตตา อันเนื่องด้วยกายของเรา เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วเริ่มแต่รู้เดียงสาขึ้นมา เรามีความภาคภูมิใจในความเจริญเติบโตของเรา เรารอวันรอคืน ว่าเราจะเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อไร ถ้าหากการคิดอันนี้มันเป็นไป สิ่งที่เราคิดเป็นไปตามความประสงค์ของเรา เราเจริญขึ้นด้วยเนื้อด้วยหนัง ประกอบพร้อมกับมีผิวพรรณวรรณะผุดผ่อง มีหัวคิดสติปัญญาสามารถเรียนรู้วิทยาการต่างๆได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราเรียกว่าความเจริญ ทีนี้ถ้าหากมีหลักฐานดีมีทรัพย์สินเงินทองพอกพูนมากขึ้นทุกปีทุกปี อันนี้ก็สอแสดงถึงความเจริญในด้านฐานะ ใครได้รับแต่งตั้งให้เป็นขุนเป็นหลวงเป็นเจ้าเป็นนาย เป็นพระโตเป็นเจ้าฟ้าเจ้าขุนก็เจริญด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ ความเจริญทั้งหลายเหล่านี้เราเรียกว่าความเจริญ แต่พระพุทธเจ้าเรียกว่าอนิจจังมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เราชอบใจเราจึงเรียกว่าเจริญ แต่แท้ที่จริงก็คืออนิจจังตัวเดียวนั่นเอง เพราะเราไปติดคำว่าเจริญเจริญนี่ เรามองเห็นความเปลี่ยนแปลงในด้านเจริญขึ้น เป็นสิ่งดีวิเศษเป็นสิ่งที่เป็นไปตามที่เราต้องการเราสมความปรารถนาเราก็ดีใจ แต่แท้ที่จริงความเจริญดังที่กล่าวนั้นก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง ถ้าสิ่งนี้เปลี่ยนแปลงไปในข้างฝ่ายเจริญเราดีอกดีใจเพราะมันชอบใจ เราดีอกดีใจเราชอบใจในสิ่งที่มันเจริญรุ่งเรือง บางครั้งจนเราลืมตัวลืมตัวจนลืมนึกถึงความเสื่อม เราจึงขาดการพิจารณาถึงกฎของธรรมชาติคืออนิจจังทุกขังอนัตตา ความเจริญเป็นสิ่งที่ปิดบังพระไตรลักษณ์ ถ้าเราไปเพลิดเพลินหลงไหลไปสิ่งที่มันเจริญไปตามความต้องการ เราจึงมองไม่เห็นตัวอนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งเรียกว่าพระไตรลักษณ์ และทำให้เราเพลิดเพลินหลงประมาท ในวัย ในความไม่มีโรค ในความสุขสมบูรณ์ของร่างกายในความสมบูรณ์พูนสุขของทรัพย์สมบัติ ตราบใดที่เรายัง ประสบกับความเจริญรุ่งเรืองดังที่กล่าวไม่เปลี่ยนแปลง เราก็ประสบแต่ความดีใจความเบิกบานใจเพราะอะไรเราก็สมปรารถนา แต่ความสมปรารถนาอันนี้มันเปรียบเหมือนยาพิษ ที่เคลือบน้ำตาล เมื่อมันมีโอกาสที่จะแสดงพิษสงของมันออกมาเมื่อไหร่สิ่งเหล่านั้นมีอันเปลี่ยนแปลงไป ร่างกายคล้อยไปในทางความแก่ความเจ็บและความตาย ทรัพย์สมบัติมีอัน เปลี่ยนแปลงไปจากปริมาณจำนวนมากๆลดลงน้อยๆเนื่องจากเราต้องเบี่ยงสรรปันส่วนให้แก่กุลบุตรกุลธิดาผู้สืบทายาท ผู้รับมรดก หรือบางครั้งอาจจะมีอันเป็นไป ในทางเสียหายด้วยเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเกิดจากอุทกภัยน้ำท่วม อัคคีภัยไฟไหม้ ราชภัยโจรภัย ทำให้เราต้องหมดสิทธิ์ในการครอบครองทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านั้น บางทีถึงกับต้อง ถอดยศลดตำแหน่ง จากความเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ยิ่งใหญ่หรือใหญ่โตกลายเป็นราษฎรธรรมดา หรือบางทีอาจจะต้องโทษเข้าไปอยู่ในที่คุมขังอะไรต่างๆเหล่านี้ อันนี้ก็เป็นความเจริญเหมือนกัน เป็นความเจริญในข้างฝ่ายเสื่อม ความเจริญอันนี้ก็คือความเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงอันนี้คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันกับ ความเปลี่ยนแปลงในข้างฝ่ายเจริญเติบโตขึ้น ความเจริญในการเติบโตขึ้น ทุกวิถีทางเรียกว่า อนิจจังฝ่ายข้างเจริญ ทีนี้เมื่อเจริญเต็มที่แล้วมีความเสื่อมลงไป เรียกว่าอนิจจังฝ่ายข้างเสื่อม เมื่อก่อนร่างกายของเรามีความแข็งแรง ทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์ เราสามารถทรงกายลุกเดินเหินได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว เพราะเรายังมีความเจริญทั้งกำลังกายและกำลังใจ แถมยิ่งเจริญด้วยกำลังทรัพย์สมบัติด้วยก็ยิ่งเป็นสง่าราศี แต่แม้ว่าทรัพย์สมบัติจะมีกำลังพร้อมบริบูรณ์อยู่ก็ตาม แต่ร่างกายแก่ชราลงไปถึงความแก่งอม ทรัพย์สมบัติที่มีเหล่านั้น ก็ไม่สามารถที่จะมาช่วยแข้งขาตีนมือของเราให้สมบูรณ์พูนสุขเหมือนอย่างสมัยที่ยังหนุ่มยังสาวได้ไหม สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เป็นกฎธรรมชาติคืออนิจจังทุกขังอนัตตา ความแก่ ความเกิดเป็นสิ่งที่ มีกำลังหนุนส่งให้มีความเจริญในเบื้องต้น แล้วก็ให้ทรงอยู่ในท่ามกลาง เพราะมีความเกิดจึงมีแก่มีเจ็บและก็มีตายเป็นที่สุด เพราะมีความเจริญจึงมีความเสื่อมเป็นของคู่กัน เพราะฉะนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงสอนให้เราพิจารณาว่า ร่างกาย คือเป็นกขันธ์ของเรานี้ประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปก็คือกายอันประกอบไปด้วยธาตุสี่คือน้ำลมไฟ มีอายตนะหูตาจมูกลิ้นกายใจไว้สำหรับติดต่อโลกเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ในภายนอก เรียกว่าอายตนะสิบสองในหกนอกหกรวมกันเป็นสิบสอง ธาตุสิบแปด ที่อาศัยกายเป็นอยู่ มีโลกธาตุจักขุธาตุโสตธาตุอะไรเป็นต้น สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ตกอยู่ในกฎแห่งพระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น เมื่อเรามาพิจารณาดูความเสื่อมความเจริญของร่างกายที่มีอยู่ ว่าโลกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของเรา เป็นสิ่งที่ตกอยู่ในอำนาจของพระไตรลักษณ์คืออนิจจตาความไม่เที่ยงทุกขตาความเป็นทุกข์อนัตตาความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แต่เราพิจารณาบ่อยๆเข้าเราจะมองเห็นกฎของพระไตรลักษณ์ปรากฏขึ้นอย่างเด่นชัดภายในจิตของเรา นอกจากเราจะดูความเปลี่ยนแปลงของกาย ในแง่แห่งความเกิดแก่เจ็บตาย แม้แต่ในขณะจิตนี้ปัจจุบันนี้เราก็สามารถมองเห็นความเปลี่ยนแปลงของกายได้ โดยกำหนดว่าเมื่อเรานั่งตอนแรกๆเรามีความสบายหนักเข้า เวทนามันค่อยรบกวนเราทีละน้อยละน้อย ถ้าสุขเวทนาเกิดขึ้นเราก็สบายแต่ถ้าทุกขเวทนาเจ็บปวดขึ้นมาเราก็ไม่สบาย นั่งตอนแรกเรารู้สึกสบายนั่งนานไปรู้สึกเมื่อย สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็คือกฎธรรมชาติอนิจจังทุกขังอนัตตามันปรากฏขึ้น สุขก็เป็นของไม่แน่นอนเป็นของไม่เที่ยงแท้ ทุกข์ก็เป็นของไม่แน่นอนเป็นของไม่เที่ยงแท้ ย่อมมีสุขมีทุกข์สลับกันไปอยู่ไม่หยุดหย่อน โดยที่สุดแม้แต่ชีวิตของเรานี่ มันก็ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน เป็นสิ่งที่ไม่แน่แท้ อาทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่แน่แท้ มรณังชีอมรณังชีวิตังชีวิตมีความตายความตายเป็นของแน่แท้ ปริโยธานัง เมชีวิตังชีวิต ของเรามีความตายเป็นที่สุด ถ้าตายลงไปแล้วตายด้วยความหมดกิเลส มีจิตใจบริสุทธิ์สะอาดปราศจากอาสวะทั้งหลายทั้งปวง มีสภาวะรู้ตื่นเบิกบานธรรมชาติแห่งพุทธะบังเกิดขึ้นในจิตแจ่มใส ทำให้จิตมีความบริสุทธิ์สะอาดปราศจากอาสวะได้หนึ่งไม่มีเหลือติดอยู่ในจิตใจของเราแล้ว ความตายชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สิ้นสุดแล้วก็จบลงไปจริงๆถ้าหมดกิเลสแล้วก็สิ้นภพสิ้นชาติ คือหมดความมีความเป็นหมดความเกิด เพราะจิตถึงความบริสุทธิ์ปราศจากอาสวะทั้งปวงแล้ว ก็มีแต่จะบรรลุถึงอรหัตผลสำเร็จพระนิพพานไป ความเกิดแก่เจ็บตายไม่ได้ปรากฏอีกแล้ว ต่อไปชีวิตความเป็นอยู่ก็เป็นของแน่แท้เป็นของเที่ยง เที่ยงโดยไม่กลับมาเกิดทนทุกข์ทรมานในวัฏสงสาร ไม่มาพบกับอนิจจังทุกขังอนัตตาที่มันเป็นสิ่งที่รังควานจิตใจให้เกิดความสุขและความทุกข์อยู่ตลอดเวลา การพิจารณาพระไตรลักษณ์ เมื่อเราฝึกจิตของเราให้มีสมาธิมีสติสัมปชัญญะโดยสมบูรณ์แล้ว เราสามารถที่จะกำหนดดูอารมณ์จิตของเราเอง โดยธรรมชาติของจิตก็จะนิ่งว่างอยู่ตลอดกาลไม่ได้ แม้แต่จิตของพระอรหันต์ก็ไม่มีว่าง จิตของพระอรหันต์ไม่มีว่างจากอารมณ์แต่ว่างจากกิเลส จิตของปุถุชนไม่ว่างจากอารมณ์และไม่ว่างจากกิเลส เมื่อเป็นเช่นนั้นการปฏิบัติเราอาศัยศีลเป็นพื้นฐาน อย่างต่ำแม้แต่ศีลห้า ที่สมาทานลงไปแล้วตั้งใจรักษาให้บริสุทธิ์สะอาด มีสัจจะความจริงใจว่าเราจะละบาปกรรมห้าอย่างนี้ให้เด็ดขาดลงไป ฝึกความรู้สึกของเราให้มีความคล่องตัวต่อการละบาปห้าประการ เพราะบาปห้าประการนี้มันเป็นมูลเหตุที่ให้เราสร้างกรรมสร้างเวร มีผู้คู่พยาบาทอาฆาต เพราะการละเมิดโทษห้าประการ การที่เราจะละเมิดโทษห้าประการได้อาศัยอำนาจกิเลสคือโลภโกรธหลง เมื่อโกรธเกิดขึ้นทำให้เราละเมิดศีลข้อปาณา โลภเกิดทำให้เราละเมิดศีลข้ออทินนาทาน ความรู้จักความไม่รู้จักประมาณในการบริโภคการทำให้เราละเมิดศีลข้อกาเมสุมิจฉาจาร ความเหลวไหลในจิตในใจทำให้เรา ละเมิดศีลข้อมุสาวาท ความหลงละเลงต่างๆทำให้เรา ละเมิดศีลข้อสุรา เมื่อเรามีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วเราจะไม่ละเมิดศีลห้าข้อดังที่กล่าวแล้ว เป็นอันว่าโทษที่จะพึงทำตามอำนาจแห่งความโลภความโกรธความหลง เราได้ตัดขาดออกไปแล้ว เราไม่ได้เกี่ยวข้องแล้ว เราอาศัยความอดทนอันเป็นตปะกรรมความเพียรเผาบาปอย่างยิ่งเป็นเบื้องต้น อดทนทนจนกว่าจิตของเราพ้นต่อการอด คล่องตัวต่อการอด ภายหลังเราจะไม่ต้องอดว่าจิตคล่องตัว เราอดทนไม่ทำบาปทั้งปวงอดทนละบาปทั้งปวง ความละบาปเป็นการทำความดีจิตไม่ได้สร้างบาปสร้างกรรมก็ปราโมทย์บันเทิงแต่ในความดี แถมยังได้ทำสมาธิภาวนาหาที่พึ่งทางจิต ทำจิตให้เป็นพุทธะผู้รู้พุทธะผู้ตื่นพุทธะผู้เบิกบาน ทำจิตของเราให้เป็นผู้มีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีอยู่ทุกขณะจิต เมื่อเป็นเช่นนั้นจิตของเราก็ปราโมทย์บันเทิงอยู่กับความดีคือความมีศีลความมีสมาธิ เมื่อเป็นเช่นนั้นศีลสมาธิเป็นเครื่องอยู่เป็นธรรมวิหารธรรมเครื่องอยู่ของจิต ในเมื่อจิตมีที่พักพาอาศัยจิตมีความมั่นคงจิตมีความเป็นปกติ แม้จิตจะส่ายแส่ไปสอดส่องมองดูสิ่งใดๆอันเป็นสถานการณ์และสิ่งแวดล้อม จิตของเราก็จะมีสติปัญญาอ่านสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมเหล่านั้น ให้มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติคืออนิจจังทุกขังอนัตตา วัตถุธรรมและนามธรรมโลกธรรมและนามธรรม เป็นสภาวะธรรมตามความหมายในทางศาสนา เป็นอารมณ์สิ่งรู้ของจิตของพระพุทธเจ้า เป็นฐานที่ตั้งระลึกของจิตของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์อาศัยอารมณ์สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งรู้ แล้วก็ทำให้เป็นที่ตั้งของสติ จนสติตั้งมั่นอยู่ในสิ่งเหล่านั้นจนกลายเป็นมหาสติปัฏฐาน เกิดมีสมาธิอย่างมั่นคง จนจิต มีที่พึ่งพิงอาศัยคือสมาธิหรือฐานที่ตั้งของสตินั้นๆทำให้จิตสามารถทรงตัวอยู่ในความว่างจากความยินดีและความยินร้ายได้เป็นเวลานานๆกลายเป็นฐานสร้างพลังจิต ให้มีพลังสติปัญญา สามารถปฏิวัติตนไปมองดูสถานการณ์และสิ่งแวดล้อม ด้วยความมีสติสัมปชัญญะและด้วยความรู้แจ้งเห็นจริงตามกฎธรรมชาติ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อท่านผู้ใดมาฝึกหัดจิตของตัวเองให้ดูอารมณ์จิตทุกขณะจิต ด้วยความมีสติสัมปชัญญะทุกขณะจิตทุกลมหายใจ เมื่อสติสัมปชัญญะมีพลังงานเข้มแข็งขึ้น ดวงจิตของท่านผู้นั้นจะกลายเป็นพุทโธผู้รู้พุทโธผู้ตื่นพุทโธผู้เบิกบานแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา อะไรผ่านเข้ามาดวงจิตที่ผ่องใสสว่างไสวอยู่นั้น อิทธิพลของศีลสมาธิปัญญาที่ประชุมพร้อมลงเป็นหนึ่งซึ่งเรียกว่าเอกายนมรรค นอกจากจะสามารถดำรงจิตตรงจะทำจิตให้ดำรงอยู่ในความเป็นปกติภาพ ที่ประกอบด้วยพลังงานอันแจ่มใส ยังสามารถปฏิวัติตนหรือปฏิวัติจิตให้ดำเนินไปสู่ภูมิความรู้ภูมิจิตภูมิธรรมตามขั้นตอน การปฏิบัติอันใดที่จะเป็นไปดังที่กล่าวแล้วนั้น เราต้องอาศัยการฝึกฝนอบรม ถ้าจะเป็นนักบริกรรมภาวนาก็บริกรรมภาวนาให้จนคล่องตัวจนจิตบริกรรมภาวนาเอง ถ้าจะเป็นนักค้นคิดพิจารณาพระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา โดยยกเอา ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นฐานที่ตั้งเป็นอารมณ์เครื่องรู้ของจิต เป็นฐานที่ตั้งของสติ ฝึกหัดคิดพิจารณาในแง่ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจนคล่องตัวจนชำนิชำนาญ จนกระทั่งจิตสามารถปฏิวัติตัวไปสู่ภูมิการพิจารณาเอง เช่นเราอาจจะพิจารณาว่าโลกเป็นของไม่เที่ยง เพราะมันมีแก่มีเกิดแก่เจ็บตาย มีสุขมีทุกข์มีทุกสิ่งทุกอย่างมีดีใจเสียใจเพราะมีโลก ความสุขความทุกข์เกิดขึ้นที่โลกความดีใจเสียใจเกิดขึ้นเพราะมีโลก เพราะโลกคือกายอันนี้เป็นเครื่องมือของจิต เมื่อจิตกับกายมีความสัมพันธ์กันอยู่เขาย่อมสร้างเรื่องราวอะไรต่างๆขึ้นมาได้ ทำให้ตัวของเขามีสุขมีทุกข์ มีดีมีชั่วมีสารพัดที่เขาจะดลบันดาลให้เกิดขึ้นมา โดยอาศัยเหตุที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้พิจารณารู้ปัญ หรือว่าใครไม่อยากตกนรกอย่าละเมิดศีลห้าให้รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สร้างความเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์ ถ้าใครอยากไปสวรรค์ก็ให้มีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์เช่นเดียวกัน เพราะศีลห้านี้เป็นเครื่องตัดสิน เป็นเส้นขนานระหว่าง อบายภูมิกับมนุษย์ ถ้าใครดำรงอยู่ในศีลห้าก็เรียกว่าดำรงอยู่ในความเป็นมนุษย์ได้ตลอดไป ถ้าหากใครละเมิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่ง มันก็มีทางคล้อยไปสู่อบายภูมิ คือนรกเปรตอสุรกายเป็นต้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านเห็นคุณเห็นประโยชน์แล้ว โดยที่พระองค์รู้ว่า สัตว์ทั้งหลายเนี่ยที่มามีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ ไม่ใช่มีแต่ในปัจจุบันนี้เท่านั้น แม้ในอดีตชาติสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ก็เคยเกิดเคยตายมาแล้วนับไม่ถ้วน และพระองค์สามารถรู้กฎธรรมชาติที่ทำให้ สัตว์ทั้งหลายต้องเวียนว่ายตายเกิดหรือไปสู่ภพนั้นๆด้วยพระปัญญาอันเฉียบแหลม ก็จะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ถึงสุคติบ้างทุคติบ้างก็เพราะกฎแห่งกรรมที่ตนทำดีบ้างชั่วบ้าง จะได้ผลแห่งความดีและความชั่วที่ทำลงไปนั้น จึงกลายเป็นตัวสังขาร ดีเรียกว่าปุญญาภิสังขารชั่วเรียกว่าอปุญญาภิสังขาร